พี่หมวยอยากถามเรื่องบรรยากาศในเมียนมาณตอนนี้เอาโดยรวมทั่วๆไปก่อนก่อนจะคุยเรื่องของที่มีนโยบายเกณฑ์ทหารหญิงก่อนหน้านี้บรรยากาศในเมียนมาเรื่องธุรกิจเรื่องสังคมผู้คนของคนเมียนมาเป็นไงบ้างฮะ
ค่ะ ก็ถ้าเป็นภาพรวมนะคะ ตอนนี้ก็ยังประกาศของเอ่อเรื่องของเคอร์ฟิวยังเป็นเวลาเดิมนะคะ ก็คือเที่ยงคืนเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ถ้าโดยรวมพอดีออฟฟิศเราอยู่ตรงไชน่าทาวน์อะค่ะอันนี้ก็เขาก็ค้าขายกันนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็มีทานเหล้าเบียร์กันจนถึงประมาณห้าทุ่มกว่าๆก็คือ
อืม
อ๋อ
กลับบ้านกันก่อนที่จะครบเวลาเคอร์ฟิวอะค่ะยังใช้จ่ายกันปกตินะคะ
โอ้
แล้วก็ชีวิตความเป็นอยู่โดยรวมเนี่ยก็ยังทำมาหากินกันปกติค่ะแต่อาจจะมีข่าวบ้างนะคะ
อือฮึค่ะ
การปะทะกันอันนั้นก็จะเป็นในส่วนของต่างจังหวัดค่ะ แล้วก็ตามเขตชายแดนต่างๆค่ะ
อืม
ที่ก็
อ่า
อืม
มีผลกระทบ
พี่หมวยอยู่ตรงจุดไหนฮะเอาเอาเอาไม่ต้องบอกพิกัดที่แน่ชัดก็ได้เอาเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ปลอดภัยเอาตรงที่กว้างๆในบริเวณที่อาศัยอยู่อะฮะ
ก็เราเราอยู่กลางใจเมืองย่างกุ้งเลยค่ะก็
อ๋อ
โดยโดยรวมนะคะ
อืม
ก็จะเห็นพฤติกรรมของการใช้ชีวิตของคนส่วนใหญ่นะคะตั้งแต่เช้าถึงมืดเลยค่ะประมาณ
อืมอืม
อือฮึ
นั้นค่ะ
ย่างกุ้งไม่มีเสียงปืนแล้วใช่ไหมฮะปัจจุบัน
เอ่อก็ถ้าถ้ามีข่าวนะคะย่างกุ้งด้วยความที่มันมีอยู่ประมาณ สี่สิบสี่ ทาวน์ชิปอะค่ะค่อนข้างกว้าง แต่ถ้าเป็นในเขตใจกลางเมืองทั่วไปเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้คือเราเราเราไม่ได้ยินข่าวเลยไม่มี
อ่าอ่าอ่า
อืม
อ่ะพี่หมวยเรื่องของนโยบายเห็นบอกว่าจะให้ผู้หญิง
อืม
ก็ต้องเกณฑ์ทหารผู้ชายก็ต้องเกณฑ์ทหารอยู่แล้วนะเป็นยังไงพี่พอมีนโยบายนี้ออกมาบรรยากาศของคนหนุ่มสาวที่นั่น
ค่ะ อืม
เอ่อบอกตามตรงนะคะ ช่วงกำลังฉลองตรุษจีนกันเลยนะคะ
โอ
ถึงวันที่สิบปรากฏว่าคนก็กำลังออกมาคึกคืนตอนนั้นพอข่าวเนี่ยเขาประกาศออกมาวันที่สิบนะคะ
้
แต่ว่าทางเราทราบเรื่องวันที่สิบเอ็ด
ค่ะ
ครับ
นะคะ สิบเอ็ดเดือนละ แล้วก็ตอนนั้นก็ยอมรับว่ามันก็เป็นข่าวที่ค่อนข้างช็อกสำหรับผู้คนที่อยู่ที่นี่โดยเฉพาะคนเมียนมาโดยเฉพาะนะคะที่เขาประกาศออกมาเนี่ยก็จะเป็นของของทางกลุ่มสภาบริหารแห่งรัฐนะคะ
อืม อืม
ก็คือ
อืม
ค่ะ
ตอนนี้ประกาศเนี่ยจะเป็นฉบับที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะปี
อืม
คริสต์ศักราช สองพันยี่สิบสี่ นะคะก็
ครับ
อืม
ที่เขาประกาศออกมาเนี่ยก็คือมีผลตั้งแต่วันที่ประกาศก็คือวันที่สิบ
อืม
กุมภาพันธ์เลยที่ผ่านมานะคะ มีผลทันทีเลย ซึ่งแยกออกมาเป็นว่าอันนี้ขออนุญาตคร่าวๆนะคะสรุปแล้วกัน
ครับครับครับ
อือฮึค่ะ
ก็คือ คือสำหรับเป็นแยกเป็นสองกลุ่มนะคะ กลุ่มหนึ่งก็คือจะเป็นกลุ่มปกติเลยอันนี้ก็คือถ้าเป็นชายนะคะ อายุระหว่าง สิบแปดถึงสามสิบห้า ปีนะคะ
ครับ
แล้วก็ถ้าเป็นหญิงเนี่ยอายุ สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ด ปี มีผู้หญิงด้วย
โอ
อ
แล้วก็
้
ืม
ถ้าเป็นอีกกลุ่มนึงจะเป็นกลุ่มพิเศษนะคะ กลุ่มที่มีความชำนาญเฉพาะทางอาจจะเป็นคุณหมอเป็นที่เกี่ยวกับเฉพาะด้านเลยวิศวกรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เป็นที่ต้องการเนี่ยก็อายุตั้งแต่ สิบแปด ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ สิบแปดถึงสี่สิบห้า ส่วนผู้หญิงก็ถ้าอายุตั้งแต่
ค่ะ
สิบแปดถึงสามสิบห้า ปีค่ะ
อืม
อันนี้ก็คือมีผล ประกาศเลยตั้งแต่วันที่สิบนะคะ
อืม
โดยจำนวนที่เขาต้องการเนี่ย ระบุไว้ว่าต้องการอยู่ประมาณ ห้าหมื่น คนนะคะแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเขาแยกออกเป็นกลุ่มนะคะกลุ่มที่เริ่มเริ่มเลยเนี่ยน่าจะกลุ่มแรกก็คือเดือนเมษายน
ครับ
นะคะประมาณสี่กลุ่มแรกโดยจะระบุว่าขอเป็นฝ่ายเป็นเฉพาะชายก่อนค่ะ
โอ้โห อืม
ส่วนหญิงเนี่ยจะเป็นชุดที่ห้าเป็นต้นไปค่ะ
ชุดที่ห้านี่น่าจะจะเมื่อไหร่ครับพี่หมวย
เพราะเท่าที่ดูเนี่ยถ้ามีมีแนวโน้มถ้าเต็มก่อนอาจจะไม่ได้รับผู้หญิงนะคะซึ่งซึ่งตอนนี้บอกตามตรงว่าก็ค่อนข้างวุ่นวายกันพอสมควรนะคะอันนี้ในแง่
อ๋อ
อืม
ของพลเมืองที่เราอยู่เนาะก็จะมีแบบ
อืม
ค่ะ
เอ่ออย่างพนักงานเราเองที่อยู่หรือคนทั่วไปอายุช่วงเนี้ยเขาก็ใครที่มีพาสปอร์ตแจ้งตามตรงนะคะเขาก็ มีหลายหลายรายที่ ไปประเทศไทยบ้างหรือไปเพื่อนบ้านบ้างที่ที่มีความรู้สึกว่าเขาก็กลัวเรื่องของการเป็นทหารอันนี้ในแง่ของพลเมืองทั่วไปนะคะ
ครับครับ
ค่ะ
อือฮึ
แล้วพี่หมวยหมายความว่าเดิมเนี่ยเขาก็เกณฑ์ทหารแบบนี้อยู่แล้วแต่ว่าเฉพาะผู้ชายเพิ่งมีครั้งนี้ครั้งแรกใช่ไหมที่จะ เกณฑ์ทหารหญิงซึ่งไม่ใช่การรับสมัครด้วยเป็นการบังคับเกณฑ์ตามอายุถูกไหมฮะ
เรียกว่าเป็นเหมือนกึ่งกึ่งการบังคับเกณฑ์เลยค่ะก็คือไม่ไม่สมัครใจหรือไม่สมัครใจแต่ถ้าอยู่ในช่วงเนี้ยก็คือมีผลละแล้วเท่าที่ทราบตอนนี้ก็คือเริ่มเก็บทะเบียนบ้านนะคะทะเบียนบ้านของ
อ๋อ
ของคนที่อยู่ในเขตพื้นที่แต่ละทั่วทั่วประเทศเมียนมาค่ะต่างจังหวัดก็เก็บแล้วแล้ว
ค่ะ
ไม่
ก็ถ้าเป็นในย่างกุ้งเองเนี่ยเท่าที่ทราบนะคะคือทราบตามข่าวนะคะแต่ว่าเราเราก็ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ไป
อืม
ประสบเหตุโดยตรงนะคะก็คือทราบมาว่าก็จะมีทยอยเริ่มมารับตัวไปตามแน่ๆก็คือในหอพักชายอะค่ะที่ที่เจอมาแล้วอยู่สองสามแห่งนะคะล่าสุดก็คือที่เขตมกราดงสักประมาณสามวันที่แล้ว
ยังไงฮะ
อันนี้ก็เป็นหอพักชายเขาก็เหมือนพาตัวไป รับราชการทหารเลยอะค่ะ
คือมาถึงก็รวบตัวไปเลย
เออ
ไม่สมัครใจเลยก็เอาไปเลย
ใช่ประมาณนั้นค่ะประมาณนั้น
อ้าวมันก็ไม่ใช่การเกณฑ์ทหารนะสิพี่หมวยมันก็เป็นการบังคับไป้เป็นนะสิ
โอ
อ่าใช่ค่ะแต่เราก็ไม่อยากจะไปวิจารณ์อะไรมากอะค่ะก็
โอ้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 เดี๋ยวจะมีปัญหา
อืม
ก็น่าจะ ถึงแบบนั้น
โอ
ค่ะ
อืม
้พี่หมวยอย่างลูกน้องพี่หมวยในสังกัดเอาเอาคนใกล้ตัวนะเราได้เห็นภาพง่ายๆมีทั้งชายและหญิงก็อยู่ในวัยที่ต้องเป็นทหารเลยถ้าตามประกาศนี้ถูกไหมฮะ
ค่ะ สิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะใช่
โอ้เท่าเท่าไหร่นะฮะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้
แล้วตรงนี้ยังไงเท่าที่พี่หมวยได้หยั่งเสียงไหมกับทั้งลูกน้องชายและหญิงเนี่ยว่าเฮ้ย
อืม
แล้วพวกยูพวกคุณเนี่ยจะเอายังไงกับกับอนาคตอันใกล้นี้แล้วนะเมษานี่เอง
ค่ะเอาเป็นว่าเราเราคุยกันเป็นเหมือนวงในเหมือนเป็นครอบครัวเนาะเราทำงานมา
อืม อืม
ค่ะ
ด้วยกันพักนึงแล้วเงี้ยค่ะ
อือฮึ
น้องๆจริงๆอ่ะเขา happy กับการทำงานร่วมกับเราเขาก็ไม่อยากไปไหนแต่
อืม
ค่ะ
ด้วยความว่าถ้ามีเหตุอย่างเงี้ยหลายคนก็มาจากต่างจังหวัดด้วยแล้วก็
อืม
ค่ะ
มีบางคนที่เขาอาศัยอยู่กับครอบครัวที่นี่เขาก็กังวลเพราะว่าอายุได้ตามเกณฑ์แล้วก็ตอนนี้มีเริ่มที่จะต้องแจ้งทะเบียนบ้านเข้าไปนะคะเพราะทุกวันนี้ตามกฎเองเนี่ยเวลาเขาพักที่ไหนเขาต้องแจ้งผู้ใหญ่บ้านในเขตนั้นด้วย
อื้อฮือ
โอ
ค่ะ
ค่ะ
้
กลายเป็นว่าตัวเขาเองก็น่าจะมีชื่อกับข้อมูลอยู่ในนั้นแต่ส่วนใหญ่เขามองว่าเราเป็นคนไทยอ่ะก็จะถามตลอดว่าพี่ช่วยหนูไปไทยได้ไหมอะไรประมาณนี้อันนี้คือคือคือคุยกันเอง
อ๋อ
สรุปคือจะหนี
นะคะเขาเอง
จะบินมาเพื่อหนีตรงนี้ถูกไหมพี่
กลัว ค่ะ
คือสรุปว่าเขาจะอยากจะไม่อยากเป็นทหารเอาว่างั้นเถอะทำยังไงก็ได้
เอออยาก เออเอออยาก
ค่ะค่อนข้างกลัวเลยค่ะไม่ไม่ไม่อยาก
โอ้
อืม
เป็นแล้วเขาก็เหมือนกับไม่ค่อยอยากยุ่งกับเรื่องพวกนี้แล้วเขาเองเขาก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะต้องไปสู้กับใครไปฆ่าใครไปใช้ปืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเป็นกลุ่มทำงานจริงๆอะค่ะ
ค่ะ
อืม
ที่เขา
อืม
สนใจทำมาหากินเลี้ยงครอบครัวมากกว่าประมาณนี้ค่ะ
แล้วเป็นผู้หญิงด้วยนะ
เออเออพี่หมวยบอยถามย้อนกลับไปพี่หมวยบอกพี่หมวยอยู่มาแปดปีอะย้อนกลับไปปีที่แล้วปีหกหกปีหก
อืม อืม
ค่ะ
ห้าปีหกสี่หกสามเนี่ยการการเกณฑ์ทหารหรือว่าการรับทหารของพม่าเขาเขาเขายังไงฮะเหมือนก็คือมันยังเหมือนเดิมในอดีตหรือว่า
เท่าที่เราทราบนะคะก็เป็นเหมือนกันเกณฑ์โดยสมัครใจปกติอะค่ะเท่าที่ทราบ
เออเออ เหมือนบ้านเราเหมือนบ้านเรา
ใช่แล้วก็บางคนที่เป็นทหารเนี่ยบางทีเขามีครอบครัวที่เขาเป็นอยู่แล้วเขาก็ส่งเสริมกันอย่างเงี้ยแล้วก็บางคนก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่าคือเป็นทหารมันก็ได้เงินเดือนด้วยอะค่ะเขาก็เขาก็บางคนก็
อ๋อ อืม อยากเป็น
อืม
คิดว่ามีความชอบหรือความเฉพาะอะค่ะที่ที่เขา อยากจะเป็นด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าเท่าที่ทราบยังไม่ได้บังคับขนาดนี้ค่ะอันนี้มันก็จะเป็นกึ่งที่เอ่อเอ่อ
อืม
อยากเป็นหรือไม่อยากเป็นก็อันอันนี้ก็คือต้องเป็น
ต้องเป็น
นะคะ
อืม
ประมาณนั้น
เออเออพี่หมวยพอมีข้อมูลวงในไหมว่าเอ๊ะทำไมเข้าสู่สถานการณ์แบบไหนและทำไมถึงต้อง
ถึงต้อง
เอาผู้หญิงโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยไปเป็นทหารด้วยเอาเท่าที่พูดได้นะพี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีปัญหากับเราเอง
รวบไปขนาดนี้อืม ค่ะ อืม
ไม่อยากจะพาดพิงเยอะนะคะมันก็
อืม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 
จะมีตามที่เป็นข่าวอยู่ในในในของต่างจังหวัดเองอะไรเองเนี่ยค่ะมันก็อาจจะดูมีความรุนแรงมากขึ้นนะคะแต่ว่า
อืม
เบื้องต้นอย่างเราอยู่ในย่างกุ้งเองเนี่ยตอนนี้มันยังยังไม่ได้ขนาดนั้นแต่มันก็จะมีสถานการณ์ที่ตอนนี้เข้ามาทำให้กระทบกระเทือนกับการทำงานของเราบ้างเพราะว่าคนพนักงานเราเองก็เริ่มรู้สึกแบบเหมือนกับว่าเอ๊ะฉันจะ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 โดนเรียกเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นคือตอนนี้
อืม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 
แทบไม่รู้เลยแต่รู้แค่ว่าสตาร์ทที่เมษาแต่ไม่รู้ว่าเอ่อจะเริ่มเรียกเป็นแบบไหน
อืม
แล้วก็สตาร์ทกันยังไงอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ได้แต่รอฟังข่าวกันค่ะ
อืม
อืมอืม
ก็ยอมรับว่ามัน มันก็ตอนตอนนี้จะเป็นเรื่องของทางด้านจิตใจมากกว่าที่ก็ค่ะรู้สึกกลัวกันค่ะหมายหมายถึงประชาชนนะคะแต่ว่าก็ยังต้องทำมาหากินปกติทุกวันนี้พนักงานไม่ไปไหนค่ะ
ครับ อืมอืม ครับ อืม
ก็ยังมาทำงานปกติอยู่แล้วก็ถ้าเหมือนเขาต้องการให้ไปรายงานตัวอะไรเงี้ยก็ต้องไปตามนั้นเพราะว่าส่วนใหญ่บางเด็กเขาไม่ได้ทำพาสปอร์ตไว้นะคะ
อืม
อ๋อ
เขาก็ออกนอกประเทศไม่ได้ด้วยค่ะ
อื
อืมอืม
ก็ต้องทำงานอย่างเงี้ยค่ะเขาก็คงรอจนจนถึงวาระสุดท้ายว่าว่าจะเรียกตัวเมื่อไหร่แล้วเขาจะถูกให้ไปตอนไหนยังไงอย่างเงี้ยอันนั้นก็อาจจะต้อง
ม
อ๋อ
รอดูแล้วก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงแต่ยอมรับว่าสองสามวันนี้มันจะมีเบามานิดนึงนะคะหมายถึงว่าที่ที่ไปที่หอแล้วก็เอาไปเลย
อืม
ค่ะ
อย่างเงี้ย ก็คือเงียบเงียบมาสักสามวันนี้แล้วอะแต่ก่อนหน้านี้จะเด็กก็เราเราก็ให้อย่าง
อืม
จี เอ็ม เราเองที่อยู่ที่นี่ค่ะเขาอยู่ในวัยพอดีก็ให้มาพักด้วยกันเพื่อความปลอดภัยไม่อยากให้เขาไปอยู่ในกลุ่มที่ดูเป็นเป้าเกินไปอ่ะกลุ่มผู้ชายล้วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า เอ้พี่หมวยแต่มันก็ยังไม่ตอบโจทย์นะว่าเมื่อสามวันก่อนมารวบตัวไปเพื่อไปเป็นทหารเพราะว่าเขาก็จะเริ่มรับสมัครหรือว่าเกณฑ์ทหารจริงๆเมษายนไอ้กรณีที่พี่หมวยเล่าว่ามารวบตัวไปอันนั้นเป็น ได้เช็คไหมว่ามันมีเหตุอื่นไหมทำให้ต้องรวบตัวผู้ชายพวกนั้นไป
อืม
เอ่อคือเหมือนเราเราไม่แน่ใจนะคะว่าว่ามันมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแต่ว่าเท่าที่ทราบเนี่ยคือด้วยความที่ว่าอย่างน้องที่ทำงานกันเนี่ยก็เขาก็จะมีมีเพื่อนอยู่ในเขตต่างๆเนี่ยแล้วก็จะมีมามีข่าวแบบนี้มาประมาณ
อืมอืมอืม อื ม อ๋อ
สองสาม คืนติดๆกันละค่ะแต่ละกลุ่มแล้วก็มีผู้ใหญ่บ้านในเขตที่เราอยู่เนี่ยก็มีมาคุยกันแล้วก็สำรวจสำมโนครัวเรียบร้อยแล้วแล้ว
อืมอืม
อืม
ก็
อืม
ประมาณว่ามาเป็นลักษณะว่าได้คุยกันว่าถ้าหมู่บ้านไหนมีความสมัครใจสามารถเกลี่ยกับลูกบ้านได้ก็ให้ส่งไปสักสิบคนืก่อนได้ไหมโดยที่จะต้องไม่ต้องไปรบกวนกับคนอื่นที่เขาไม่อยากไปอย่าง
อ ม
อื
เงี้ยค่ะ
อ๋
ม
ประมาณนั้นคือเหมือนเจรจากันก่อนค่ะแต่
อ
ครั
ว่าเ
ค่ะ
บครับ
ท่าที่เราทราบก็คือไม่ไม่มีใครอยากไปอะค่ะค่ะ
อืมอืมอืม
อืม
พี่หมวยบรรยากาศที่ย่างกุ้งตอนนี้เป็นไงฮะการท่องเที่ยวมีคนไทยไปเที่ยวเยอะไหมหรือว่าต่างชาติยังเข้าออกได้ปกติไหม
อืม อืม
ปกติค่ะปกติแล้วก็คนไทยก็มากราบไหว้กันแล้วก็เหมือนกับว่ามามาชเวดากองมาสักการะชเวดากองมาเทพทันใจปกติค่ะแล้วก็
อืม
ค่ะ
ยังยังมีหลายกลุ่มที่ทำธุรกิจที่นี่เนี่ย
อืม
ก็เข้ามาดูงานอะไรปกติค่ะแต่เพียงแต่ว่าอาจจะเรื่องของการสำรองแรงงานไว้ว่าถ
แสดง
อื้
าเกิดว่า
อ๋อ
อหือ
เขาต้องต้องเรียกไปคือตอนนี้เท่าที่ทราบก็คือประมาณ ห้าหมื่น คนอย่างเงี้ยคือเราของเราเองพนักงานเราก็อาจจะมีผลกระทบบ้างนะคะแต่เบื้องต้นเนี่ยในแง่ของคนทำงานด้วยกันเนี่ยเขาก็เหมือนกับให้เรา ป้องกันตัวเองคือเหมือนกับว่าอาจจะเป็นลักษณะคือให้พนักงานแขวนบัตรพนักงานทำงานไว้อะไรเงี้ยซึ่งอันนี้เราก็ไม่แน่ใจว่ามันจะช่วยได้
อื ม
ช่วยไหมอืม
ระดับไหนแล้วก็ จากเดิมที่แจ้งประกันสังคมเนี่ยก็คือพยายามให้แจ้งให้ครบทุกคนแล้วก็ให้เขามีสังกัด
ค่ะ
แน่นอนว่าเขามีงานทำแล้วเขาเป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่มทำงานที่อะไรประมาณอย่างนี้ค่ะแล้วก็มีสังกัดในการดูแลอยู่เนี้ยคร่าวๆซึ่งตอนนี้เรายังไม่แน่ใจว่าเราสามารถช่วยเหลืออะไรพนักงานเราได้บ้างอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
อือหือค่ะ
แล้วเราจะมีทางออกอย่างไรพี่หมวยถ้าถึงวันนั้นพนักงานของเราต้องถูกไปเป็นทหารแล้วเราจะขับเคลื่อนธุรกิจยังไงอะพี่
อ่า
ตอนนี้นะคะ ด้วยด้วยช่วงอายุเนี่ยบอกตามตรงว่าที่เราบอกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราวัยนั้นเนี่ยเพราะน้องจะเป็นกลุ่ม กลุ่ม operation เลยก็คือกลุ่มทำงานหลักแรงงานแล้วก็ขยันมากแล้วก็เรียนรู้ไวนะคะคือถ้าอย่างนี้จริงๆเนี่ยบอกตามตรงว่าที่บอกว่า
ค่ะ
แปดสิบ เนี่ยอีก ยี่สิบอะเราเป็นกลุ่มที่อายุเกินค่ะก็คือทำงานด้วยประสบการณ์เป็นผู้
อืม
อืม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 
จัดการอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ก็ได้ในระดับหนึ่งถามว่ากระทบไหมเนี่ย
ค่ะ
จะบอกว่าไม่กระทบคงเป็นไปไม่ได้นะคะก็คือกระทบอะค่ะแต่ว่าเพียงแต่ว่าเราก็คงอาจจะต้องปรับก็คือใช้
ครับ
จำนวนคนรอน้อยลงอาจจะมาดู เอ ไอ ช่วยไหมหรือว่า
ครับ
อะฮะค่ะ
เอ่อใช้วิธีอื่นอย่างเงี้ยแล้วก็ดูหน้างานที่มันอันไหนลดจำนวนคนได้จากเดิมเนี่ยเราใช้แรงงานเยอะ
อืม
อืม
มากเพราะที่นี่ค่าแรงถูกนะคะเราเราแทบไม่ต้องแทบแทบไม่ได้สนใจเลยว่าจำนวนคนเท่าไหร่อ่ะเราดูแค่ก้อนหนึ่งใน
ครับ
budget ที่เราจ่ายเนี่ยเราได้จำนวนเยอะมากถ้าเทียบกับ
อืม
อืมอืมอืม
ไทยนะคะแต่ว่าพออย่างเงี้ยเราก็อาจจะต้องปรับให้มันเอ่อเป็นไปตามณปัจจุบันอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับโอ้ก็ก็นิดนึงนะกระทบแน่ๆนะถ้าฟังจากพี่หมวยพูดเนี่ยนะไม่รู้ว่าแขวนบัตรว่ามีสังกัดอยู่กับเราทำรายได้ทำงานเสียภาษีให้รัฐเนี่ยจะช่วยได้ไหมถูกไหมพี่หมวย
อืม อา
มีแต่มีเพิ่มเติมอีกนิดนึงค่ะก็คือ
เชิญฮะ
ค่ะ
ในแง่ของบริษัทที่ทำงานด้วยกันเนี่ยกำลังหารือกันนะคะกำลังรวมกลุ่มกันคุยกันแล้วว่าเราจะมีวิธียังไงแล้วก็เราควรจะมีตัวแทนไปเจรจาแล้วก็เหมือนกับลองคุยในแง่ว่าถ้ากรณีที่เขาทำงานแล้วเรา
อืม
อันนี้คือคืออันนี้เราพูดกันในแง่ของของผู้ประกอบกิจการทั้งหมดนะคะคือคุยกันก่อนอันนี้คือมีการคุยกันละแล้วก็อาจจะมีการขอเจรจาในในแง่ของอื่นๆที่พอจะมีข้อยกเว้นได้บ้างอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ไม่อยากจะบอกว่ามันมันมันจะทำได้หรือไม่นะคะอันนี้คือเราก็ต้องต้องหาวิธีกันต่ออย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อพี่หมวย
แต่แต่ว่า ทางเราเองเราก็คงไม่นิ่งรอให้พนักงานไปแน่นอนนะเราคงหาวิธีว่ามันจะทำยังไงที่ให้มันออกมาภาพเราอยู่ได้แล้วก็คือคือภาพรวมออกมาคือเราก็ไม่ได้กระทบกับนโยบายที่เขาออกมาด้วยแต่ว่าในขณะเดียวกันเราก็ต้องอยู่ได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่าพี่หมวยก็จะบอกว่าต้องไปคุยกับทางภาครัฐของเมียนมาเหมือนกันว่าให้เข้าใจ
ค่ะ
พวกภาคธุรกิจที่มาลงทุนด้วยว่าเออมันจะกระทบนะกับกับนโยบายดังกล่าวอ่าต้องเป็นขั้นบันไดไป
ใช่ค่ะใช่
อือฮึค่ะ
ไหมสำหรับการที่จะดึงคนไปเกณฑ์ในส่วนที่ทำงานอยู่กับเราหรือว่ามีทางออกที่ดีกว่านั้นก็ก็จะดีถูกไหมพี่หมวย
ใช่ค่ะก็คือตอนนี้อาจจะอาจจะเป็นไปได้ว่าหนึ่งอย่างเราเองเราก็เริ่มช็อกกับที่เขาเพิ่งประกาศออกมาแล้วก็มันก็เลยกลายเป็นว่าทุกคนก็คือใครที่ออกนอกประเทศได้เขาก็พยายามที่จะหาทางออกไปก่อนอย่างเงี้ยค่ะเป็นลักษณะนั้นแต่อย่างของเราเองเนี่ยพนักงานเราส่วนใหญ่ก็คือเป็นคน
อืม
local เลยที่น้องพยายามจะทำอยู่กับเราเนี่ยจะเติบโตไปกับเราไม่ได้อยากออกนอกประเทศอย่างเงี้ย
ครับครับ
เราก็เลยพยายามจะหาวิธีให้เขาอยู่ได้ทำงานได้แต่ว่าอาจจะไม่ได้ไปกระทบกับนโยบายที่เขาออกอะเราก็ไม่อยากจะไปออกไปแบบมันไม่ได้หรือหรือไป
อืม
ไปแอนตี้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเราก็อยากทำตามนโยบายแต่เรากำลังหาทางว่า
คุยกันได้ดี
เราจะทำยังไงต่อเพื่อให้
ทางออกที่ดีอืม
ด้วยนะคะ
ครับคือที่ดีทั้งสามฝ่ายทั้งทั้ง ทั้งทางการเขาทั้งภาคธุรกิจเราแล้วก็ทั้งพนักงานของเราถูกไหมฮะ
ค่ะ เราก็เข้าใจเขาแต่เราก็อยากให้เขาเข้าใจเราในมุมของเราด้วยเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แต่ที่ผ่านมาก็ความสัมพันธ์ดีมาตลอดถูกไหมพี่หมวยเนาะ กับกับพื้นที่
ใช่ค่ะ บอกตามตรงว่าส่วนตัวอยู่ที่เนี่ยเรา happy มาตลอดสำหรับผู้คนนะคะวัฒนธรรม เอ่อต่างๆที่เราพบเจอเนี่ยเรามีความสุขมากแล้วเราอยู่เนี่ยเรารู้สึกมันเหมือนเป็นเป็นเมืองในประเทศเป็นเมืองนึงในประเทศไทยด้วยซ้ำเพราะว่าเราไม่ได้คิดว่ามันเป็นต่างประเทศอะเพราะผู้คนก็น่ารักแล้วก็อัธยาศัยดีมากเหมือนเราอยู่ในไทยเลยอะค่ะคือความรู้สึกส่วน
อืม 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 ได้
อืม
ตัวนะคะเป็นอย่างนั้นเราถึงอยู่ได้มาถึง เจ็ดแปด ปีแต่ณตอนนี้เนี่ยเรามีความเป็นห่วงในพนักงานเราที่ท
นี่ อืมอืม
ี่ได้รับผลกระทบเราห่วงเขาว่าถ้าเกิดว่าเขาต้องไปจริงๆเนี่ยมันก็มีความรู้สึกแบบมันมันผูกพันกันมาระยะนึงแล้วอะค่ะ
ค่ะ
เราก็เลยพยายามจะหาวิธีว่ามัน
ค่ะ
สามารถเจรจาอะไรยังไงได้บ้างเราก็ยินดีอะค่ะค่ะ
เออ มีที่หนีไปแล้วบ้างไหมพี่หมวยแบบหนีไปเลยเงียบไปเลยเพื่อจะ ไปที่อื่นเลย
เยอะเลยค่ะ <laughs> เยอะเยอะ
จริงป่ะ
แต่ว่าพนักงานเรายังอยู่ครบนะคะแต่ว่ามีน้องคนนึงที่ที่เราเรารับมาช่วยงานเขาอยู่มหาชัยอยู่แล้วอ่าซึ่งน้องก็มีวีซ่าอยู่ที่ไทยน้องก็กลับเลย
อ๋อ อ๋อ
พอประกาศปุ๊บน้องก็กลัวสนามบินปิดน้องรีบกลับค่ะอัน
อ๋อ โอ้โห
ค่ะ
นี้ก็เสียดายยอมรับว่าก็มาฝึกแรงงานที่นี่จนเป็นงานพอสมควรแล้ว
อื ม
อืมเอาละพี่หมวยวันนี้ขอบคุณนะพี่หมวยพี่หมวยดูแลตัวเองนะพี่นะ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ได้ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณเลย
สวัสดีคร
ค่ะสัวัสดีค่ะ
บสวัสดีครั บ